ทำไมการวางแผนการเงินสำหรับเกษียณจึงยากกว่าการวางแผนการเงินอื่นๆครับ เพราะหนึ่งครับ เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปตอนไหน เพราะบัตรประชาชนบอกแค่วันเกิด แต่ไม่ได้บอกวันหมดอายุของเราครับ สองครับ ธรรมชาติของเงินใช้แล้วมันหมด มันยุบมันพองครับ เก็บเงินหรือเก็บทรัพย์สินบางประเภททำให้เราไม่ถึงเป้าหมายการเกษียณคุณว่าจริงไหมครับ ทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ที่เรามีอยู่เช่น ที่ดินหุ้นกองทุนตราสารหนี้คอนโดบ้านเงินสด ทองคำเพชรนิลจินดา และอื่นๆอีกคำถามคือคุณอยากให้มันดูแลคุณ หรือคุณดูแลมันครับ ผมเชื่อได้เลยครับ ทุกคนตอบเหมือนกันหมดแหละครับ อยากให้มันดูแลเรา แต่วันนี้ครับ ใครดูแลใครครับ น่าคิดนะครับ และใช้ความสามารถเฉพาะตัวดูแลมันด้วย ถ้าทรัพย์สินเปลี่ยนมือ จะดูแลได้ดีเท่าเราไหมครับ ถ้าวันนี้มีทรัพย์สินที่สามารถดูแลเราได้ แบบยืนกอดอกอยู่เฉยๆออกมาเป็นกระแสเงินสดให้ตอนที่เราหยุดทำงานหรือตอนเกษียณอายุออกให้ทุกวันทุกเดือนทุกปี
Wow.
คุณว่าดีไหมครับ หก คุณสมบัติของรายได้ประจำที่ดีครับ หนึ่งครับ รายได้ที่รับต้องได้ตลอดทั้งชีวิตครับ สองครับ รายได้ที่รับต้องเป็นจำนวนเงินที่แน่นอนครับ สามครับ รายได้ที่รับต้องเพิ่มขึ้น สามารถสู้อัตราเงินเฟ้อได้ครับ และสี่ครับ รายได้ที่รับต้องออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน เพราะแต่ละคนเงินไม่เท่ากันครับ ห้าครับ รายได้ที่รับไม่ควรต้องทำงาน ไม่ควรต้องเสียภาษี ไม่ควรมีภาระและค่าใช้จ่ายครับ และหกข้อสุดท้ายครับ เงินเก็บออมต้องใช้ไม่หมด ไม่ยุบ ไม่พอง และสามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ หกข้อนี้อยากตัดข้อไหนไหมครับ ประกันชีวิตแบบบำนาญคือคำตอบครับ และเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่ไม่มีภาระและค่าใช้จ่ายครับ
Wow.
ฝากไว้ให้คิดครับ มีชัย มีชัยเป็นเพื่อน มีชัยเป็นที่ปรึกษา คิดอะไรไม่ออกคิดถึงชัยครับ